แซ่บ อร่อย อร่อย นี่ครับ ต้มแซ่บๆ ครับวันนี้ กินส้มตำมาเยอะแล้วครับ วันนี้ขอแบบปลาขอใหญ่ๆ แซ่บๆ ใส่เบ็ดเอาในสระนี่แหละครับ
อร่อย เฮ้ย
เองดักเนาะ แซ่บ เจ๊ เจ๊ให้เจ๊นะ นะฮะ โอ้ ของอร่อยครับ นี่ครับ ชิ้นนี้ใหญ่ครับ โอ้โห น่าทานมากเลยครับผม เพาะปลาครับ เพาะปลาขอใหญ่ครับผม คือสิแซ่บๆ อร่อยอร่อย นี่ครับผม ความสุขของคนมันไม่เหมือนกันครับผม ความสุขของคนมันแตกต่างกันไปครับ หน้าหนาวแล้ว จะปีใหม่แล้ว เรายังไม่มีอะไรเลยครับ
น้องกันตักมาให้พี่หมูกินด้วย
นี่ครับ อื้อหือ
ชอบจ้า
แซ่บ อื้อหือ มันกรึบเลยครับ อร่อยมากเลย
ทำไมถึงอยากกินมาท้องปลา
เหนื่อยครับ อันนี้ก็กระเพาะปลาครับ นี่ อร่อยครับ แล้วก็ซดน้ำ นี่ครับ
กินไหมล่ะน้องกัน
โอ้ย อร่อย แซ่บๆ ตามดูครับ เป็นยังไงครับ ต้มปลาวันนี้ แซ่บไหมครับ
แซ่บ
เป็นไงครับ คุณครับ ต้มปลาวันนี้อร่อยไหมครับ อร่อยไหม เป็นไงครับ
อร่อย
แซ่บไหมครับ อ้าว ไหนล่ะคนนี้ อร่อยไหมครับวันนี้
อร่อย
ปิดคลิปให้หน่อย เร็ว
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ลาไปก่อน จุ๊จุ๊
โจ โจ อู้ โย
จะลิงให้เตอร์มา
เราจะให้หมาครับ มาแถวนี้แหละเมื่อกี้ครับ ให้บุญให้ทานไปครับ มาออกลูกครับ ไม่รู้หมาใครครับ มันมาอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะให้ข้าวมันครับ
นี่มันหาของกินแล้ว
นี่ครับผม ทำบุญทำทานไปครับ ได้ ได้ ได้
เคยเดินเหรอ
เอา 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 กินไป
กินโคตรเร็วเลยอะน้ำ
รู้หมาใครครับ หมา
ชอบกินเยอะ
ตัวพร้อมเลยครับ
โคตรเจอเลยค่ะ